คดีเรื่องของทนายตั้มเนี่ยจบหรือยังยังไม่จบนะยังไม่จบนะ ในกรณีของบอสพอได้แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจสอบสวนกลางไว้แล้ว นะครับในกรณี กรรโชกทรัพย์ เงิน เจ็ดจุดห้า ล้านซึ่งตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย นะครับได้รับคลิปวิดีโอคลิปเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปดำเนินการ สอบปากคำบอสพอ นะครับที่มีการแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทนายตั้ม ทนายตั้มตอนนี้ปิดฉากเรียบร้อยฮะตำรวจทำการออกหมายจับออกหมายจับเสร็จส่งฟ้องศาลส่งฟ้องศาลแล้วก็คัดค้านการประกันตัวแต่ประเด็นที่น่าสนใจมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะซึ่งผมบอกไว้แล้วนะฮะว่าคงไม่จบ ที่การออกหมายจับนะคราวนี้ตำรวจเอาตายอ่ะ
ถ้าความจริงก็คือความจริงเสมอครับใครทำยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่า เอ่อเขามีประจักษ์พยานชัดเจนนะครับเท่าที่ดูติดตามข่าวอยู่ ใครทำยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้นครับ
ติดตามข่าวมาช่วงสองสามวันนี้เห็นพฤติกรรมทนายตั้มเขา
ก็
แปลกไปเลย
ก็ดูสีหน้าสีหน้าเคร่งเครียด สีหน้าแปลกๆไปนะครับปกติจะเป็นคนที่ ออกสื่อแล้วเขาจะออร่าหน่อยแต่ตอนนี้ก็ว่าว่าไปตามกรรมนะคนทำยังไงก็ได้ใช้ใช้กรรมของเขา นะครับขอให้ท่าน ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วย นะครับว่าคนเราเนี่ย ทำยังไงก็ได้รับสิ่งนั้นนั้นจริงๆนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงทนายตั้มไหมฮะ
อยากจะฝากถึงทนายตั้มว่าทำกับครูปรีชาไว้เยอะ ทำกับครูปรีชาไว้มากมาย เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าและเป็นสิ่งที่ดี มีไหมครับ อยู่คนคนหนึ่งอ่ะ เป็นทนายอ่ะ ให้ลูกความอ่ะฟ้องพยานสิบปากเรียกสิบล้าน พยานคือผู้บริสุทธิ์ พยานเขาจะมีเงินที่ไหนมาให้คุณต้องสิบล้าน คนละหนึ่งล้าน คุณต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมไม่ใช่ว่า เออพยานเขาไม่มีแล้วขู่เข็นเขาแล้วล่าสุดเนี่ยให้พยานทุกคนที่ไม่มีเงินจ่ายอ่ะ ให้ไปขอโทษลุงจรูญ ใครขอโทษแล้วไม่เอาเรื่องพยานก็วิ่งไปเลยไปขอโทษเพราะเขากลัวไงก็เป็นชาวบ้านแต่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเขาเห็นจริง แต่บังคับเขาไง บังคับทางอ้อมไง กูอยู่ในเหตุการณ์เลย
เอาเงินมาขู่
บอกเลยว่าคนไหนไม่อยากเสียตังค์คนไหนคนไหนที่คิดว่าตัวเองอ่ะ อยากหยุด กลัวเสียเงินเสียทองไม่มีเงินทองเนี่ยให้ไปรับไปไปขอโทษลุงจรูญ แล้วพยานเขาก็ไปเขาเป็นชาวบ้านไงครับ ไปที่เขาบอกว่าไปเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาเขาผิดเขาถูกนะไปเพราะเขากลัวกลัวเสียเงินสิบสิบล้านคนละล้านแต่ว่าคนละล้านและคนละหมื่นคนละแสนเขายังไม่ค่อยมีเลยนะครับเขาทำทำเขาเป็นชาวกินข้ามก็เป็นคนดีเขาเป็นผู้บริสุทธิ์สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเข้าตัวคุณหมดเลยครับ
คิดว่าเรื่องของวันนี้เป็นผลกรรมไหม
เป็นผลกรรมล้วนๆฉะนั้นทนายตั้มมีอะไรดีๆก็งัดมาได้เลยครับ วันนี้คิดว่าคนอย่างทนายตั้มเนี่ยนะครับทำสิ่งไม่ดีไว้เยอะ โดยเฉพาะครูปรีชาหวยสามสิบล้านเนี่ยโดนมาเยอะเลยครับ
การกระทำของทนายษิทราบ่งบอกมาแล้วว่า คุณเป็นคนยังไงนะคะถามว่าเจ๊ดีใจไหมจริงๆเจ๊ไม่ได้เป็นคนที่เหยียบคนซ้ำนะคะแต่เจ๊บอกแล้วว่าถ้าใครทำไม่ดีก็ได้รับผลของการกระทำ อันนี้เจ๊บอกเลยนะแล้วก็ก็อยากให้ คนที่ดูข่าวหลายๆมุมมองให้วิเคราะห์ให้ดู เวลานะมันพิสูจน์คนได้ อันนี้เจ๊ ถามว่าเจ๊ดีใจไหมที่ว่าเขาโดนอย่างนี้เจ๊ก็ไม่อยากซ้ำเติมนะ เขาเจ๊คิดว่าเขาได้รับผลของการกระทำเขาเอง
ไม่อยากจะซ้ำเติมแต่เชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นผล จาก
ผลของการกระทำของเขา
วันนี้มีคนแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะโอ้ยกลับลำ
โอ้ไม่เป็นไรแล้วผมไม่ได้กลับลำครั้งแรกนะ หวยสามสิบล้านผมก็กลับลำกลับไปกลับมาต้องไม่รู้กี่ครั้งเลยนะ นะหลายคดีมันเป็นธรรมดามันเป็นสไตล์ลีลาของผมอยู่แล้ว ยังไงไงผมก็เอาตัวรอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะถ้าผมเดินไปต่อเนี่ยผมอาจจะไม่รอดแต่ผมกลับลำก็อย่างมากโดนด่าทั้งวันทั้งวันก็จบแล้ว นะแค่นั้นเองเพราะว่าเราได้รับข้อมูลมาไม่ครบถ้วนเนี่ยตอนแรกรับมาจากทนายตั้มเราก็คิดว่าเอ้ยเขาพูดความจริงทั้งหมดนะแต่พอเราไปฟังตำรวจฟังแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจอ่ะเห็นนู่นเห็นนี่กันมาเอ้าไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ย นะต้องนึกถึงคำพูดของครูปรีชานะไอ้ตั้มมันร้าย นะ นะไอ้ตั้มมันร้ายเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันพูดมาเนี่ยกับสิ่งที่ตำรวจเขาดำเนินการพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย มันมันไม่ตรงกันเรื่องเดียวกันมันก็ทำให้เราต้องกลับลำสังเกตเลยผมเนี่ยรู้ข้อมูลเร็วเนี่ยผมกลับลำเมื่อวานนี้วันนี้โดนออกหมายจับเลยซึ่งผมรู้อยู่แล้ววันนี้เขาจะออกหมายจับ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะไปทำบุญถึงสระแก้วแล้วจะไปกัมพูชาอะไรที่ผมไม่รู้
ตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย เขาไปประกบป่ะไม่ให้หนี ผมจะหนีไปไหนผมอยู่บ้านทุกวัน ผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไร
ผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ มุ่งหน้า จังหวัดสระแก้ว ตำรวจกองปราบไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด
ไหนเห็นรถเราด้วยเห็นรถเราด้วย
ร่วมกันฟอกเงิน และสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำการ ความผิดฐานฟอกเงินและได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินข้อเหตุที่ได้มีการสมคบกันตรวจสอบชื่อตามหมายจับ ฝากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ชื่อตรงไหม หมายออก หมายเพิ่งออกเมื่อกี้ก็เลย เบื้องต้นเดี๋ยวผมแจ้งเสร็จที่เดี๋ยวทราบก่อน ก็คือให้การให้
ตอนนี้ทนายตั้มเดินทางมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม
นี้เป็น เรื่องที่ประชาชนสนใจนะครับท่านผบตรท่านได้ โทรกำชับสั่งการให้ผมเข้ามาช่วยดูแลนะครับซึ่งเป็นงานที่ทางสอบสวนกลางโดยท่านผู้การสอบสวนกลางท่านทำด้วยความรัดกุมรอบคอบมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับเราได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะซึ่งได้รวบรวมกันไว้มาเป็นเวลาพอสมควรแล้วครับ แล้วก็มีความแน่นหนาจึงได้ไปขออนุมัติยังศาลอาญาเพื่อออกหมายจับนะครับนายสิทธาแก้วบังเกิดนะหรือทนายตั้ม พร้อมด้วยกับภรรยาเขานะ ซึ่งทั้งสองคนถูกข้อกล่าวหาซึ่งใกล้เคียงกันนะคือนายสิทธาโดนในเรื่องของข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของ ฉ้อโกงนะฮะตามปยามาตราสามสี่หนึ่งและยังโดนในเรื่องของพรบการฟอกเงินนะเรื่องของการฟอกเงิน นะสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะส่วนตัวภรรยาครับโดนในเรื่องของ ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินครับซึ่งในส่วนของอัตราโทษนะครับมีอัตราโทษตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะครับ วันนี้ต้องมาดูในเรื่องของความเรียบร้อยในเรื่องของการสอบสวนและในเรื่องของพยานหลักฐานและรวมทั้งการสอบสวนที่จะต้องดูเรื่องของการที่จะนำตัวไปฝากขังต่อไปครับ
เห็นเมื่อเช้านี้มีการจับกลางถนนเลยค่ะไปเป้าหมายเนี่ยเขาจะไปไหนนะคะถึงมีการสกัดกันตรงนั้นนะคะท่าน
คือเท่าที่ทราบมาว่าตัว ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับซึ่งเขาก็คงจะมีไหวแววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับ เราได้เอาหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะแต่ตัวของ ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะฮะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะฮะในระหว่างทางนะฮะตำรวจเราพยายามที่จะนะติดตามไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องให้ในส่วนของทางหลวงและพื้นที่ใกล้ข้างใกล้ใกล้ใกล้เคียงนะเพื่อช่วยกันสกัดก่อนที่จะหลบหนีออกไปต่างประเทศครับ
จากที่ทราบอะค่ะ
เขาอ้างไหมครับว่าจะไปไหนยังไงครับท่านครับ
ก็ไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
เขาบอกไปไหม
เขาไม่ได้บอกฮะ เรื่องความลับมันไม่ต้องบอกหรอกฮะ
เขาอ้างอยากบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมตรงนี้เขาพูดไหม
ก็แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้ให้ให้การครับ
เห็นว่ามีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่บางท่าน แล้วก็จะมีการช่วยให้หลบหนีคนละสิบล้านสองคนยี่สิบล้าน ตรงนี้มีข้อมูลไหมคะท่าน
ยังไม่ทราบเลยครับ
หมายจับคนอื่นจะมีออก
ก็คงต้องมาดูในเรื่องของพยานหลักฐานครับ
ดูสบายใจ
วันนี้เอ่อเห็นมีการออกหมายจับทนายตั้ม
ก็คือเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่า จุดจบของตั้มก็คือต้องไปที่เรือนจำนะครับ แล้วผมก็มั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่า คือเรื่องนี้นะครับพฤติการเขาร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งนักกฎหมาย แล้วก็เป็น เป็นยอดความเสียหายที่ที่สูงนะครับความเสียหายที่สูง แล้วก็ ทุกคนต้องรู้ว่าเรื่องนี้นะครับพฤติการเนี่ยในการหลอกลวง พี่อ้อยเนี่ยนะครับมันเป็นพฤติการที่ คนที่เป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยนะครับแล้วก็ทำตัวเป็นเป็น นะครับโจรนะครับในคราบของนักกฎหมายเนี่ย นะเรื่องแบบนี้เดี๋ยวที่ผมเรียนนะครับว่าผมสู้กับเขามาหกปีทำไมผมจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับพฤติการอย่างนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดกับพี่อ้อยนะเกิดมา มามานานแล้วนะครับเพียงแต่ทุกคนไม่เชื่อผมเองนะครับ วันนี้ก็เป็นการพิสูจน์อย่างที่ที่ผมมองมาบอกสังคมอยู่สองสามวันที่ผ่านมานะครับว่า ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเรารู้นะครับเรื่องเงินสามสิบเก้าล้านเนี่ยอย่างเมื่อเช้าที่ผมให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่า น้องมี่นะครับเป็นคนไปเบิกเงินมาให้ทนายตั้มเนี่ยได้ไปทั้งหมดยี่สิบเก้าล้านและนุเนี่ยสิบล้านนะครับจากสามสิบเก้าล้านนะ ยังไม่รวมค่าออกแบบโรงแรมเนี่ยนะครับที่มีการ กินหัวคิวพี่อ้อยก็คือต้มพี่อ้อยนะก็คือเก้าล้านนี่มีการจ่ายเงินจริงแค่สามล้านห้าโดยน้องมี่เนี่ยก็เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในการรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องนี้เหมือนกันนะ
เรื่องของทนายตั้มก่อนหน้านั้นก็ปากดีปากแจ๋วคอยดูติดตามนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพี่สนธิจะจัดก็จัดหนักมาเลยนะมาให้เต็มที่ตอนนี้ก็เต็มที่แล้วนะ ปรากฏว่า สุดท้ายตำรวจมีการออกหมายจับ ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาตั้มหนีออกจากบ้านพักของตนเอง นะครับมุ่งหน้าไปสระแก้วขนเสื้อผ้าไปพร้อมกับภรรยา เดินทางหลบหนีออกไปสุดท้ายตำรวจทางหลวงกับตำรวจสอบสวนกลางทำการจับกุมได้และคัดค้านการประกันตัวนะครับแล้วก็ส่งฟ้องศาลและก็ขอให้มีการคัดค้านการประกันตัวอีกครั้งหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจทำไมตั้มจึงตัดสินใจหนี การที่ทนายตั้มตัดสินใจหนี เพราะ หลงกลตำรวจ นะครับก่อนหน้านั้นมีการส่งสายลับนะเข้าไปประกบทนายตั้ม คืออัจฉริยะก็ไปส่งประกบทนายตั้มทำดีกันสุดท้ายอัจฉริยะมาแฉทนายตั้ม ทนายเดชาตอนแรกก็ฮึดสู้นะจะสนับสนุนตั้มสุดท้าย กระโดดถอย นะครับ ตอนนี้ การที่ตำรวจสามารถทำการจับกุมตัวได้ไม่ใช่สาระสำคัญแค่นั้นนะครับจับเมื่อไหร่ก็ได้ตำรวจเขาประกบอยู่ตลอดเวลาแต่ประเด็นคือ การที่จู่ๆทนายตั้มเข้าไปที่ตำรวจ นะครับอ้างเหตุว่าได้มาแจ้งกับตำรวจแล้วเพื่อที่จะไม่ให้มีการออกหมายจับ นะครับแต่ สุดท้าย เก้าโมงเช้าก็เดินทางออกจากบ้านสุดท้ายก็ไปโดนจับได้ และก็เตรียมที่จะไปที่สระแก้ว นะครับตำรวจก็ใช้สายลับเหมือนกันฮะปล่อยข่าวว่าไม่ได้แล้วไม่รอดแล้วหนีได้เลยปล่อยข่าวเก้าโมงเช้าเขาหนี ออกหมายจับสิบเอ็ดโมงก็จริงๆก็รอคนตามจับแล้วก็ไปจับตัวได้ นี่คือกลยุทธ์ของตำรวจสอบสวนกลางไม่ธรรมดา นะครับเขาใช้เริ่มต้นก็ใช้ social sanction กับการต่อต้านทางสังคมก่อนนะครับ จากนั้นเข้าสู่กระบวนการจับกุม นะครับแล้วตอนนี้สอบสวนกลางเนี่ยเขาพัฒนาไปเยอะนะพัฒนาไปเยอะพัฒนาไปไกล นะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการคนใหม่โดยเฉพาะบิ๊กต่ายเข้ามาดำรงตำแหน่ง นะครับ แล้วก็บิ๊กก้องนะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคนนี้อนาคตไกลนะมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในอนาคต นะครับเขาก็เป๊ะๆตรงๆแล้วก็เดินตามเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่ต้น ทนายตั้มก็ติดกับดัก นะครับคดีเรื่องของทนายตั้มเนี่ยจบหรือยังยังไม่จบนะยังไม่จบนะ ในกรณีของบอสพอได้แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจสอบสวนกลางไว้แล้ว นะครับในกรณี กรรโชกทรัพย์ เงิน เจ็ดจุดห้า ล้านซึ่งตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย นะครับได้รับคลิปวิดีโอคลิปเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปดำเนินการ สอบปากคำบอสพอ นะครับที่มีการแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทราบว่าไม่ใช่ทนายตั้มนะพอถูกจับกุม เรียบร้อยไม่ใช่ทนายตั้มคนเดียวนะ ทราบว่าถ้าสมมติมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกี่ยวกับทนาย Dream Team ด้วย นะครับจะมีกี่คนจะมียังไงเนี่ยตำรวจเขาจะดูเส้นทางการเงิน นะกระบวนการเส้นทางการเงินว่าไปทางไหนทิศทางไหนกระบวนการเป็นยังไง เป็นเรื่องปกตินะของสอบสวนกลางเขาทำอย่างละเอียดนะครับเพราะจะได้ประจักษ์พยานหลักฐานที่สำคัญโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือการโอนบัญชีนะครับสลิป ไปยังให้ทนายความต่างๆเนี่ยนะซึ่งเป็นกระบวนการที่เขาจะทำต่อไปก็มาลุ้นดูยังมีอีกคดีหนึ่งนะ และยังมีทราบว่ายังมีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพนันออนไลน์ นะครับที่เกี่ยวข้องผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเกี่ยวกับไอ้เว็บแปดแปดแปดอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะพอเห็นในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดแล้วเว็บแปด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 เนี่ยไม่รู้ของใคร นะครับนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งตอนนี้ตั้มโดนหนักสามข้อหาเรื่องของฉ้อโกงการฟอกเงิน นะโกงเป็นกิจธุระเนี่ยนะฮะก็เป็นปัจจัยสำคัญตัวการร่วมตอนนี้โดนภรรยา ลูกน้องทั้งหมดนะครับหันมาเป็นพยาน มัดตัวทนายตั้มเอง คดีนี้รอดยากนะฮะ ในขณะที่บิ๊กโจ๊กไปไหนลูกพี่บิ๊กโจ๊กไปหาลุงป้อมนะตอนนี้ก็เปลี่ยนท่าที นะครับจะไปเป็นพยานให้กับปปชนะครับกรณีเอาผิดทักษิณชั้นสิบสี่เอาละชักสนุกละการเมือง นะครับซึ่งผมเรียนมาแต่ต้นนะเรื่องของ The iCon เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง เรื่องของตั้มเกี่ยวกับเรื่องกับการเมืองเรื่องของโจ๊กก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองตอนนี้ก็ซัดไปซัดมาซัดมาแล้วก็ซัดไป เรื่องของตั้มยังไม่จบฮะมันยังมีฉากฉากฉากละครนะครับก็คิดว่าภายในวันอาทิตย์ก็น่าจะเบาลงจากนั้นอาทิตย์หน้า สิ่งใหม่ในเชิงปรากฏการณ์จะเกิดขึ้น สองพ่อลูกคราวนี้ระทึกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศกูมีไอ้พวกคนหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทยแผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมายที่ประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทยแผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมาย ที่ประเทศกูมีประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี